ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันดีกว่าค่ะสำหรับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะก็เป็นอีกองค์ความรู้ที่ช่วยให้คนไทยนะคะ เข้าใจถึงวิถีความยั่งยืน แล้วก็นำพามาในเรื่องของการสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ค่ะ เข้าใจถึงความยั่งยืนแล้วนะคะ พึ่งพาตนเองได้แล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าการดำเนินงานขององค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศให้ประเทศไทยนะคะ บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนใน สิบเจ็ด ข้อด้วยกันภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เรื่องนี้รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามรับชมจากรายงานพิเศษของเรากันค่ะ
สำหรับโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาในครั้งนี้ดำเนินการโดยศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาด สำนักโครงการและจัดการความรู้ โอ เค เอ็ม ดี มูลนิธิทำดี กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมนักเรียนเก่า เอ เอฟ เอส ประเทศไทย ครุสภา กระทรวงศึกษาธิการ และบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารหน่วยงาน ภาครัฐและเอกชน ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดรหัสพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในการทรงงานเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของพสกนิกรให้มีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดี อีกทั้งยังเพื่อสนองตามพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามพระบรมราโชบาย เราจะสืบสานรักษาต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป อันเป็นการแสดงถึงความรักและปรารถนาดีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ โดยยึดหลักที่พระราชบิดาได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยมาอย่างช้านาน
โครงการทิพยสืบสาน รักษา ต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งที่ ยี่สิบเก้า เรามาที่นี่ค่ะ โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ จังหวัดชุมพร ที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ที่ถ้าท่านไปดูจากประวัติเนี่ย จากที่เป็นดินทรายนะคะ ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาพื้นที่เหล่านี้ให้เป็นแหล่งที่สามารถมาเรียนรู้ทำมาหากินได้ ส่งเสริมอาชีพได้ นี่คือความอัศจรรย์จากพื้นที่ที่ทำอะไรไม่ได้เลย ท่านเนี่ยทรงคิดและทรงทำให้เห็นว่าสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืน สิบเจ็ด เป้าหมายแห่งความยั่งยืนของสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ดี จี อยู่ในศาสตร์พระราชาที่พระเจ้าอยู่หัวทรงคิดและทำมาตลอด เจ็ดสิบ ปี นี่คือความโชคดีของคนไทยของประเทศไทย มีสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ มีสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านมีอาชีพ มีที่ทำกิน ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเราเป็นทั้งจิตอาสา แล้วก็มีความตั้งใจเนี่ยจะขับเคลื่อนโครงการของพระองค์ท่าน เราในฐานะที่เป็นองค์กรเอกชนแห่งหนึ่ง เรารวมกับองค์กรภาคี และวันนี้ก็พบว่าครูอาจารย์ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเอ่อเอาเข้ามาร่วมโครงการเนี่ย ก็คือผู้ที่จะไปถ่ายทอดเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยต่อเด็กนักเรียน ซึ่งจะเป็นอนาคตที่ยั่งยืนของชาติต่อไปค่ะ โครงการในพระราชดำริมีทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการ ทุกโครงการเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวท่านฝากไว้กับคนไทยทุกคน ให้ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน สานต่อโครงการในพระราชดำริตามกำลังที่มี สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยได้สนองพระราชดำริ และทำตามปณิธานของท่าน สืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ให้อยู่ให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ
การถอดบทเรียนในศาสตร์ของพระราชาในครั้งนี้มีความมุ่งหวังให้เป็นการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นกับวิถีชีวิตและโลกใบนี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกองค์กรและบุคคลต้องตระหนักและเตรียมการ ซึ่งการสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อให้เกิดการพัฒนาได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้น ต้องมีการวางแผนดำเนินการและสื่อสารอย่างทั่วถึง รวมถึงการสร้างความเข้าใจในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถ่องแท้ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่จะช่วยให้คนไทยได้เข้าใจวิถีความยั่งยืน และนำพาให้พึ่งพาตนเองได้ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้นำคณะครูอาจารย์ จากสถาบันการศึกษาในภาคใต้ ผู้เข้ารับการอบรมเข้าสักการะพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครบรอบวันสิ้นพระชนม์ร้อยปี บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หาดทรายลี เพื่อเป็นการปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้ระลึกพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงดูแลพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยให้อยู่อย่างร่มเย็นใต้พระบรมโพธิสมภารจากอดีตสู่ปัจจุบัน และสามารถนำความรู้สึกที่สูงค่านี้ไปถ่ายทอดให้กับเด็กและเยาวชน อันเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยให้ยั่งยืนสถาพรท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงตามภูมิสังคมต่อไปในอนาคต